ค่ะ
นักศึกษาปีหนึ่งคุณผู้ชมครับหรือเรียกกันว่าน้องทีมไทยก็แล้วกันเนี่ยนะฮะโดยน้องทีมไทยเนี่ยโดนรุ่นพี่นักศึกษาหญิงปี 3 เป็นคนลงมือแทงแล้วปรากฏว่าที่มันกลายมาเป็นประเด็นเพราะโลกโซเชียลบอกว่าดูเหมือนกับนักศึกษาหญิงปี
อืม
3 คนนี้
ค่ะ
ยังกลับมาเรียนได้คุณผู้ชมดูภาพตอนน้องแทนไทยเนี่ยนะฮะถูกแทงเป็นภาพนิ่งก่อนก็ได้นี่คือตอนที่น้องหนีผู้หญิงฮะแล้วถามว่าปมเนี่ยมันเกิดจากอะไรคือฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นรุ่นพี่ปี 3นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ธรรมศาสตร์ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่ไปที่มาเนี่ยน่าจะมาจากปมหึงหวงเนื่องจากว่าจิราพรนักศึกษาปี
อืม
3น้องเนี่ยจะขอเลิกแล้วน้องก็เลยจะไปคืนคีย์การ์ดปรากฏว่าพอน้องแทนไทยจะไปคืนคีย์การ์ดฝ่ายหญิงน่าจะไม่พอใจ
อืม
เลยเอาอาวุธมีดไล่เสียบน้องมันจะมีหลักฐานสำคัญครับคุณผู้ชมครับนอกจากภาพนิ่งที่น้องเองเนี่ยลงมาจากตึกแล้วกุมเลือดเอาไว้เนี่ยนะฮะเอาผ้ามาอุดคอวงจรปิดครับนาทีต่อนาทีเชิญฮะ
ไปวันที่ 21 เมษายนตอนบ่ายโมง 28 นาทีนะคะจะเห็นว่าตอนที่เคลียร์กันไม่ลงตัวเนี่ยน้องทีมไทยเนี่ยมีการวิ่งหนีออกมาจากห้องแล้วปรากฏว่าน้องฝนเนี่ยหรือจิราพรเนี่ยก็ถือมีดแล้วก็มีการใช่ค่ะ
เสียบเลย คือต้องบอกก่อนนี้ฮะอันนี้เราไม่ได้ว่าอย่างนี้ประเด็นคือน้องฝนเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเด็กดูเนิร์ดเป็นผู้หญิงแบบใส่แว่นดูติ๋มๆแต่ปรากฏว่าพอวันนี้โซเชียลมีเดียเขาเห็นภาพเขาบอกว่าผู้หญิงติ๋มๆทำไมแบบโอ้โหมันไล่ปักขนาดนี้เลยเนี่ยนะฮะนี่คือตอนทีมไทยกำลังวิ่งหนีนะฮะ
เนี่ยเขาจับคอแล้ว อืม ค่ะ
แล้วก็น้องเองเนี่ยเห็นบอกว่าอาการโคม่าด้วยเพราะว่าตอนที่โดนแทงคอเนี่ยเลือดไหลออกเยอะนี่คือตามมุมต่างๆเดี๋ยวดูอีกนะฮะมันมีมุมไล่ลงมาจนถึงข้างล่างเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่เนี่ยค่ะก็พยายามหนีมาจนกระทั่งถึงหน้าลิฟต์เนี่ยก็จะเห็นว่า
เดี๋ยวตรงหน้าลิฟต์จะเห็นว่าน้องนี่ฮะโอ้โห
น้องจิราพรก็กำลังพยายามวิ่งไป
ฝนเนี่ยมันก็ขวางเอาไว้แล้วน้องกุมคอแล้วนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นต่อมาเลยฮะเปิดภาพต่อมาเลยฮะ
หลังจากนั้นค่ะน้องทีมไทยก็ลงมาขอความช่วยเหลือที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ
มันจะนี่ฮะลงลิฟต์ไม่ได้ฮะ
วิ่งหนี ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมฮะคือผู้หญิงก็ดุมากอะปี
เลือดไหลอ่ะ
3อะประเด็นก็คือขวางทางลิฟต์จนน้องต้องเดินลงบันไดลงมาแล้วก็มาซุดอยู่ข้างล่าง
เนี่ยค่ะ
นี่ฮะมันจะสอดรับถ้าเปิดภาพนิ่งคู่ขนานมาเลยก็ได้นะฮะมันจะสอดรับกับภาพนิ่งเพราะว่าในภาพนิ่งจะเห็นน้องลงมานั่งจุมปุกแล้วก็เลือดไหลเต็มคอแล้ว
อืม
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะมันจะมีภาพน้องฝนเนี่ยนะฮะหรือว่าจิราพรนักศึกษาปี 3เหมือนกับใจเย็นกลับขึ้นตึกเลย
ใช่เพราะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้บรรดาเหล่านักศึกษาเขาก็เลยบอกโอ้โหมันโหดเกินไปไหมทำไมข่าวคราวไม่เห็นปรากฏเลยล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมดูวงจรปิดคู่ขนานกับแถลงการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรื่องเหตุการณ์นักศึกษาคณะวิทย์ทำร้ายร่างกายเพื่อนนักศึกษาโดยวันนี้คณะวิทย์ของธรรมศาสตร์ออกแถลงการบอกว่าจากเหตุการณ์นักศึกษาคณะวิทย์ก่อเหตุทำร้ายนักศึกษาภายในหอพักเป็นข่าวทางโซเชียลมีเดียทางฝ่ายวิชาการและกิจการนักศึกษาคณะวิทย์ดำเนินการเข้าดูแลนักศึกษาผู้ประสบเหตุก็คือทีมไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังคงอยู่ในขั้นตอนของการติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิดกับทั้งสองฝ่ายก็คือชายและหญิงคณะวิทย์ได้เตรียมดำเนินการประสานงานฝ่ายวินัยนักศึกษาเพื่อดำเนินการสืบสวนหาข้อเท็จจริงเพราะมันจะมีคำถามว่าถ้าน้องผู้หญิงคนนี้รุนแรงแบบนี้
อืม
เขากลับมาเรียนได้หรือไม่
ค่ะ
ท่ามกลางความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยล่าสุดมันจะมีภาพนิ่งมุมต่างๆเดี๋ยวลองให้ดูสักนิดหนึ่งเพราะตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมครับจะเจอรอยเลือดเนี่ยนะฮะเป็นลิ่มๆเลยตรงบริเวณชั้นล่าง
อืม
ขณะเดียวกันวันนี้เราได้เจอกับเพื่อนของน้องทีมไทยก็คือคุณไบรท์ เนี่ยเปิดใจกับทางช่อง8บอกว่าตัวเองรู้จักกับทีมไทยตอนเข้ามาเรียนที่ธรรมศาสตร์ในคณะและสาขาเดียวกันเราก็ถามทางเพื่อน ว่าทีมไทยเขาเป็นคนยังไงทีมไทยเองก็เป็นคนสนุกสนานแต่ตัวเองไม่เคยเห็นแฟนทีมไทยหรือน้องฝนนักศึกษาปี 3 มาทราบว่าแฟนของทีมไทยเนี่ยเป็นคนขี้หึงขนาดที่ว่าทีมไทยจะกดติดตามอินสตาแกรมของเพื่อนก็ไม่ได้ นี่หึงจริงนะฮะ
อืมอืม
เพราะว่าเอาจริงอันนี้ด้วยความเคารพอีซอเนี่ยต้องให้เครดิตเขาเลยเขาเกาะติดคดีสำคัญมาเยอะแล้ว คือก็เข้าใจแหละคุณผู้ชมฮะเพราะประเด็นก็คือตอนที่วันนี้อีซอลงคู่ขนานกับเพื่อนเขานะฮะ อีซอเองเนี่ยเขาบอกเลยว่าเอาจริงเรื่องนี้มันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมบางทีมองภายนอกเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยใช่ไหมเพราะน้องเป็นคนหน้าตาเรียบร้อยเป็นหญิงเก่งปี
อืม ค่ะ
3เป็นเด็กเนิร์ดใส่แว่นหนาเตอะแต่ใครจะนึกเห็นตอนวิ่งไล่ผู้ชายไหมฮะ แล้วแบบกำมีดแบบชนิดที่ว่า โทษนะฮะจะกระซวกซ้ำอ่ะ
อืม
จนน้องต้องวิ่งลงบันไดหนีไป ใสๆ nerd nerd เนี่ยแหละที่อีซอเขาลงว่าใช้มีดปาดคอรุ่นน้องปีหนึ่ง พอวันนี้เราไปเจอเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่าผมก็ไม่รู้รู้แต่ว่าทีมไทยบอกผู้หญิงคนนี้หึงจัดกดอินสตาแกรมยังไม่ได้และประเด็นคือเห็นบอกว่าเขาขอเลิกนะฮะ ไม่ได้เป็นการคบซ้อนแต่ว่าฝ่ายหญิงรุ่นพี่ไม่ยอมเลิกลาไบรท์บอกว่าตกใจมากไม่คิดเลยว่าไอเด็กเนิร์ดๆอย่างเงี้ยนะฮะเวลามันลงมืออย่างรุนแรงและก็ที่สำคัญก็คือตัวเองเนี่ยกลัวมากเพราะว่าอะไรไหมฮะถ้าผู้หญิงคนนี้ยังกลับไปเรียน
ค่ะ
แล้วเจอหน้ากัน
อืม
ทำยังไงฮะในธรรมศาสตร์
มาก็คือเหมือน น่าจะหึงหวงกันนะครับแล้วก็ เหมือนไม่พอใจครับบางทีก็เหมือน อย่างเพื่อนผมไปอาจจะแบบไปฟอผู้หญิงอะไรก็อาจจะแบบ ไม่โอเคหึงอะไรอย่างเงี้ยครับ จน ผ่านมาช่วงหลังก็คือเหมือนเพื่อนผมก็อยากจะเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผู้หญิงก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยครับจึงก็ถึงเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นอะไรอย่างงี้มั้งครับจริงๆเหมือนเท่าที่เพื่อนผมเล่ามาอีกทีครับเหมือนทีมไทยพยายามจะบอกเลิก ฝ่ายแฟนเก่าก่อนนะครับมันไม่ได้อยากจะไปคบ ก่อนหมายถึงว่าคบเป็นชู้สาวอะไรใช่ครับเหมือนพยายามจะบอกเลิกก่อนอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมอะไรเงี้ยครับอาจจะยังไม่ใช่แฟนอาจจะเป็นแค่คนคุยๆอะไรอย่างงี้เฉยๆครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าตกใจครับว่ามันไม่ควรเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นนะครับมันก็หึงหวงกันได้ครับแต่ว่าไม่ควรถึงขั้นทำร้ายกันขนาดนี้ครับ
อืม
ก็ทุกคนก็เป็นห่วงหมดแหละครับก็อยากเอาใจช่วยเพื่อนให้หายไวๆครับแล้วก็ไม่เป็นไรมากกว่านี้ครับ
อืม
มีหวั่นๆนิดนึงครับว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืมอย่างนี้ทางรุ่นพี่ปี3หรือรุ่นพี่ปีสูงๆกว่าเราเนี่ยได้พูดชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังบ้างไหมคะ
ยังไม่มีครับแต่ว่าอาจจะเพราะว่าไม่ได้อยู่คณะเดียวกันไม่ได้อยู่สาขาเดียวกันเลยครับเลยไม่มีครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดเจ้าของหอพักนะครับได้เปิดใจกับเราก็คือคุณณัฐยดาเนี่ยนะครับก็บอกเหมือนกันเนี่ยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทางหอพักเขาขึ้นไปแก้ไขสถานการณ์ในทันที ยืนยันว่าหอพักมีระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงการจะเข้าออกต้องใช้คีย์การ์ดกับการสแกนนิ้วส่วนหลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไรกับน้องเด็กเนิร์ดใช่ไหมน้องฝนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวคงต้องรอคุยกับเด็กเนิร์ดก่อนนะฮะเพื่อจะหาทางออกร่วมกันเพราะคุณผู้ชมฮะถ้าเป็นผมผมก็คงไม่กล้าอยู่ตึก
อืมใช่ค่ะ อืม
เพราะไม่รู้ว่าด้วยความเคารพเนิร์ดแบบนี้จะดุขึ้นมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ เจ้าของหอเขาก็เลยบอกว่าอาจจะต้องให้ย้าย ต่อให้เป็นนักศึกษาก็ตามแต่คุณก่อคดีและโทษนะถ้าดูจากวงจรปิดน้องผู้หญิงด้วยความเคารพยังไงน้องก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยนะแต่น้องก็ดุจริงๆอ่ะน้องวิ่งไล่แทงตั้งแต่หน้าประตูใช่ไหมแล้วไล่แทงมาถึงลิฟต์อ่ะเพราะฉะนั้นคนในตึกต่อให้จะเป็นบรรดานักศึกษาผู้ชายเขาก็กลัวฮะ
ค่ะ
ลองฟังเสียงทางด้านผู้จัดการหอพักหน่อยฮะคุณณัฐยดาครับ
เราก็มีผลกระทบอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราก็ได้ แก้ไขปัญหาไปตามสถานการณ์ เรียบร้อย แต่ทีนี้ว่าไม่แน่ใจว่าคืออาจจะด้วย ปัจจัยบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้มีคน พูดเรื่องถึงเรื่องนี้กันนะคะ จริงๆแล้วเหตุมันเกิดในห้องพักของผู้เช่าเลยนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่ โดนทำร้ายเนี่ยเขาก็วิ่งหนีลงมาชั้นล่าง ซึ่งมีผู้พบเห็นนะคะ แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ของเราก็รับทราบเหตุ ตอนนั้นเราก็รีบวิ่งไปดูที่เกิดเหตุทันที ไม่ได้ยินว่าโวยวายอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเขาน่าจะมีการทะเลาะกันอยู่แล้วของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอผู้ชายวิ่งออกมาแล้วผู้หญิงก็เหมือนวิ่งตามอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วอาจจะต้องมีขั้นมาตรการในขั้นถัดไปนะคะ เรื่องความปลอดภัยนี้ไม่ อาจจะยัง ต้องคุยกับเจ้าของห้องอีกทีหนึ่งว่า